เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ นักเคลื่อนไหวทางการเมืองชื่อดัง ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว แสดงความขอโทษต่อนายเนวินชิดชอบ ภายหลังกรณีคดีความหมิ่นประมาทที่เกิดขึ้น จากการโพสต์พาดพิงถึงแผนสมรู้ร่วมคิด โยงฮุนเซน เรื่องผลประโยชน์กาสิโน ในข้อความดังกล่าวค่ะ นายชูวิทย์ระบุว่า ผมเป็นเพียงประชาชนคนหนึ่ง ที่อยากเห็นความยุติธรรมในสังคม แต่ความยุติธรรมนั้นย่อมมีต้นทุนเสมอ ต้นทุนนั้นคือการต่อสู้ที่นำไปสู่คดีความต่างๆในศาล คดีที่คุณเนวินฟ้องผม ในข้อหาหมิ่นประมาทที่ศาลบุรีรัมย์ จากการที่ผมพูดพาดพิงคุณเนวิน ด้วยถ้อยคำที่รุนแรง ผมรับสารภาพ และศาลลงโทษปรับ ขอกราบขอบพระคุณศาลที่ได้โปรดเมตตาผม ด้วยเห็นแก่สภาพร่างกายที่ป่วย อีกทั้งในโอกาสนี้ผมต้องขอโทษคุณเนวิน และขอบคุณที่ไม่คัดค้าน ผมกับคุณเนวินนั้นไม่เคยมีเรื่องบาดหมางโกรธเคืองกันมาก่อน เพียงแค่มีอุดมการณ์ที่แตกต่างกัน บางคำพูดอาจจะรุนแรงเกินไป จนไปทำร้ายจิตใจของคุณเนวินและครอบครัว รวมไปถึงประเด็นโพสต์แผนสมรู้ร่วมคิดที่ไม่มีเจตนากล่าวหาว่าคุณเนวิน หรือพรรคภูมิใจไทย เกี่ยวข้องกับฮุนเซน เรื่องผลประโยชน์กาสิโน ผมขอยืนยันว่าเขียนโดยไม่ได้คิดไปไกลถึงขนาดนั้น และผมขอขอบคุณคุณเนวินที่เข้าใจให้อภัย เพราะสุดท้ายผมคิดว่าการให้อภัยน่าจะทำให้เรื่องจบลงด้วยดี โดยผมยินดีขอโทษที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดต่อคุณเนวิน และลบโพสต์ดังกล่าวที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิด ขอบคุณประชาชนทุกคนที่ให้กำลังใจผมตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN